แซวฉันขนาดนี้เหรอ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ภูมิใจ
เราจะสนโลกสิฮะ นี่ไม่สนด้วยไม่สนไอ้การพูดอะไรพูดไป
เร็วๆคุณหมอบอกภูมิใจมากอันนี้
ยังไงหมอ ยังไงหมอ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแล
ฮะ
ดวงตาค่ะที่มีลูทีนกับซีแซนทีนอันนี้มีงานวิจัย
อ๋อ
อันนี้เป็นขอทานถูกไหมครับแล้วจะทำให้ตาเป็นยังไง
ทั่วโลก เนี่ย ดูแลเลนส์ตาและจอตาแล้วก็
อืม
ป้องกันการทำลายของเลนส์ตาและจอตาจากพวกแสงสีฟ้าจากคอมพิวเตอร์จาก
อ๋อที่เราเล่นมือ
โอ้ช่วงนี้
มือถืออะไรพวกนี้ค่ะ
คนยุคนี้นะคนเจนใหม่ก็ต้องใช้
เจนใหม่นี้ดูตั้งแต่เกิดก็ว่าได้ตรงนั้นก็เป็นตู้ของรางวัล
แน่ๆ
อ่า
พูดถึงรางวัลมีรางวัลอะไรที่ภูมิใจที่สุดบ้างไหมครับหมอเพราะ
จริงๆเราได้
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดู
ว่า
แทบทุกรางวัลแล้วนะเพราะว่ารางวัล ISO นี่ก็ต้องเรียกว่าทุกประเทศนะคะ
ครับ
ได้เยอะมาก
ทั้งหมดนี้ก็มาจากต้องเรียกว่าความตั้งใจของน้องๆนะคะ
อู้
ครับโอเค
รางวัลที่เราภูมิใจอันรางวัลนึงคือรางวัลอย.
ฮะ
Quality Award นะคะ
อ่า
ซึ่งเราได้ทั้ง2โรงงานแล้วได้มา3ปีติดกันด้วย
3 ปีติดกันเลย
ปกติอย.ก็คงไม่ค่อยให้รางวัลใครง่ายๆนะคะ
ฮะ
นี
จริงๆว่าเราก็ภูมิใจตรงนี้
่ เอ
แต่ถ้าถามว่ารางวัลไหนที่เป็นรางวัลที่ภูมิใจมากที่สุด
ค่ะ
อันไหนจ๊ะ
ที่ว่าเป็นรางวัลของผู้บริโภคค่ะการที่เขาซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำมา 25 ปีพี่ว่าเป็นรางวัลที่พี่ภูมิใจที่สุดนะคะ
เหรอ
ยอดเย
นี่คือส่วนห้นึ่งเท่านั้นเองนะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมกิฟฟารีนถึงประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่คู่คนไทยมากว่า 25 ปีแล้วและช่วงนี้ถามจริงๆไม่มีในสคริปต์หรอกโควิดมันกระทบไหมครับหมอยังไงก็กระทบนะทุกคนมันโดนหมดไหมอะ
ถ้าถามถึงกำลังซื้อโดยรวมเนี่ยจะกระทบแต่เราโชคดีตรงที่ว่านักธุรกิจคือนักขายของเราเนี่ยเขาทำ
ครับ
อืม
ออนไลน์เป็นแล้วก็สามารถ
อ่
เออออนไลน์มันดีจริงๆนะ
ขายออนไลน์เก่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยพอมาโดยรวมแล้วยอดผลประกอบการรวมก็เลยไม่ได้ลดนะคะ
อ๋อ
หมออยากฝากอะไรไหมฮะ
พี่ก็อยากให้กำลังใจคนไทยทุกคนนะคะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ทั้งโลกมันวิกฤตแต่ว่ามันอยู่ที่ใจเรานะคะถ้าเราเป็นนักสู้เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยลองหาหนทางของตัวเองนะคะว่าทางนี้ใช่ไหมมันไม่ใช่ก็ลองหาหนทางที่2หรือหนที่3พี่เชื่อว่าคนที่เป็นนักสู้และรู้ว่าตัวเองต้องรับผิดชอบชีวิตของผู้คนชีวิตของคนที่เรารักเนี่ยจะพาตัวเองเนี่ยให้ไปสู่ความสำเร็จได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนของโลกนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก
อ๋อขอบคุณ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
นะครับ
มากๆเลยค่
ค่ะขอบคุณที่มาเยี่ยมนะค
ใช่โอ้ยสนุก
ะ
ะ
มากลาไปก่อนวันนี้กันเอง
พอเองค่ะ
บายกลับบ้านละเย้
บาย
เฮ้ยขโมยของดิเฮ้ย
ไปค่ะ
คุณหมอเองบายบายเฮ้ยอยากได้ที่ซักชุดชั้นใน
ขโมยของดิ
ได้เดี๋ยวให้น้องน้ำยาซักชุดชั้นใน
อะ